พี่ทำแบบ
Baby in Yellow
แบบอะไรวะอาบ้าฮะแบบแบบอะไรวะวิชา
Baby ปีศาจเหรอ
ใช่
ใช่มาเป็นมาเป็นมาเป็นคุณหมอปีศาจแกนายรู้นายเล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 ยแล้วมาเต้นนายแล้ว
Baby เราจบเราจะยังไงมันยุดกลัวไหม
กลัวคุณหมอคุณหมอในแก
คุณหมอในเกม
คุณหมอในแก ตาปีเลย
ตาปิดเลยเหรอ
อุ้ยตกใจเลยโอ้
แล้วน้องยุกลัวมากไหมเดี๋ยวเล่าให้อามาฟังกลัวมากไหม
ใช่ เราดูน่ากลัวมาก
เหรอแล้วน้องยุทำยังไงมัน
แล้วก็เอาไม้มาตีมา
เอาไม้มาตีมัน
มาจะ มาจะมามาจะกัดเรา
แล้วดูช่องใครช่องพี่แป้งไหม
ไปดูช่องไอ้คนหยาบคนนั้นนะ
อืม
เหรอ
ไม่ชอบใช่
คนนั้นก็พูดหยาบเหรอเขาพูดว่าอะไรบ้างคำหยาบ
ต้อง ใครละมาไป ไม่ขาดละ ตาปีเลย
หืม
ตาปี
ตาปิด
ตาปี
ฮะ
ตา ตาเลี่ย
อะไรนะ
ตาเลี่ยได้แล้วไปหาคุณหมอ
เหรอ
ใช่
น้องยูชอบดูปีศาจอะไร
พี่พี่ชายพี่พี่ชายเล่นไหนนะ
In อะไรนะ Baby in อะไรนะ
พี่พี่ชายเล่นในแกะ
Baby ปีศาจในเกมชื่อ Baby อะไรนะ
ใช่ไหมพี่ไอเลเวอร์
Baby in the Yellow เหรอ
ใช่
โอ้เป็นเบเป็นแบบอะไรเป็น baby สีเหลืองเป็นปีศาจ
เบบเบบ
ปีศาจ baby สีเหลืองใช่ไหมครับ
ใช่มา
โห
แล้วก็คุณหมอคุณคุณคุณหมอจะฉีดอะไร เจ้านั่น
ไม่อะไรแจ้ไม่ได้ฉีดยา
นั่น อาจารย์ตอนนี้ไม่ฉีดนานแล้ว อาจารย์ดูคุณหมอฉีดแล้วอาจารย์ดูคุณหมอฉีดแล้วดูตัววิชาการอาจารย์
โอ้ยจะลงไปฉากกัดตรงไหนืล่ะไม่รู้แหละ
อ ม ปีศาจกัดเหรอ
ใช่
แล้วเขาทำยังไงอีก
เขาจะเอาไม้ตีปีศาจ
เอาไม้ตีปีศาจด้วยโอ้แล้วปีศาจมันร้องไห้ไหม
พี่ชายไม่พี่พี่ชายไม่ใจ